สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับวันนี้วันที่7กันยายนนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งนะครับที่เกษตรกรหลายๆท่านได้นําไปปลูกแล้วก็ทําเงินได้พอสมควรนะครับนั่นก็คือต้นดอกแสดาถวายครับหรือว่าเสดานอกฤดูนั่นเองนะครับแสดาพันุ์นี้นะครับจะออกดอกก่อนแสดา อทวายหลายๆพันธั์ที่ปลูกนะครับเพราะว่าผมก็ปลูกเทียบกันหลายๆสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์นี้นะครับจะออกดอกตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมนะครับหรือว่าช่วงต้นเดือนกันยายนก็จะเริ่มเริ่มออกดอกแล้วนะฮะออกดอกก่อนดียังไงใช่ไหมครับคุณผู้ชมบางท่านอาจจะ สงสัยนะครับออกดอกก่อนก็จะมีราคาครับถ้าออกช่วงช่วงเดือนออปลายเดือนสิงหาต้นเดือนกันยานี่กิโลกร,รัมละ200บาทเลยครับจะออกตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมน,นะครับออกเรื่อยไปนะครับสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาม,มกรากุมพา ปีหน้าเลยนะครับดอกถึงจะหมดนะฮะปีหนึ่งจะได้เก็บดอกประมาณสักห้าหเดือนเลยครับคุณผู้ชมครับถ้าช่วงต้นนฤดูเนี่ยกิโลละ200บาทเลยฮะตัวนี้นะครับรสชาติดีครับไม่ขมเหมือนสสเดาตามบ้านทั่วไปครับจะออกขมๆมันๆนิดๆรสชาติคืออร่อยมากนะฮะนี่ช่วงช่วงต้นนฤดูการของเซาทวายช่วงกันยายนเนี่ยโรละ2 0 0บาทเลยครับคุณผู้ชมครับทางสวนเรานะครับขยายพันธุ์ด้วยการเสียบยอดครับส่วนต้นต่อนะครับจะเป็นต้น ต้นเะดาป่านะครับนี่เสดาบ้านนะฮะเดาบ้านนะครับเสดา,บ,า,นนบ,สดาบ้านทั่วไปที่ไม่ใช่เสดาวทวายนะครับเสร็จแล้วปุ๊บเราก็จะเอายอดจากต้นเสดาพันธุ์ดีนะครับที่ให้ดอกแล้วนะครับเอามาเสียบลงไปนะครับแล้วก็เลี้ยงอนุบาลสัก สเดือนครึ่งถึง3เดือนนะครับถึงจะปล่อยให้เกษตรกรนําไปปลูกได้นะครับนี่เลยครับสําหรับเกษตรกรท่านใดที่มองหาพืชหลบกระแสอีกตัวหนึ่งครับที่ปลูกแล้วนะฮะไม่ต้องฉีดยาฆ่าแมลงเลยปุ๋ยเป е อะไรก็ไม่ต้องใส่ครับคุณผู้ชมคือปลูกง่ายมากฮะและที่สําคัญกิ่งพันุเป็นกิ่งเสียบยอดครับจะอายุยืนแล้วก็ทนมากครับ ถ้าเป็นกิ่งตอนนะครับปีที่1ปีทปีสไม่เป็นไรปีที่3พอเสดาวเริ่มมีทรงพุ่มหนักใบเนี่ยครับพอลมมาฝนมาจะโค่นจะล้มละนี่ละน่าเลยครับแต่ตัวนี้จะมีรากแก้วของต้นเสดาวบ้านนะฮะซึ่งจะยึดเกาะกับดินได้ดีมากจะไม่โค่นจะไม่ล้มนะครับตัวนี้นะครับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจปลูกนะครับสามารถโทรเข้ามาติดต่อสอบถามข้อมูลได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับลองปลูกดูครับเสดาวถวายพุ์นี้รับรองครับ ออกก่อนฤดูออกก่อนสเสราพัน์ต่างๆที่มีอยู่ปัจจุบันนี้แน่นอนครับผมว่าผมก็ปลูกเทียบๆกันหลายๆสายพันธุ์พันธุ์นี้ดีที่สุดเลยครับช่วงเดือนปลายปลายเดือนสิงหาคมต้นเดือนกันยายนออกดอกแล้วครับกิโลละ200บาทครับท่านที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกิ่งพันธุ์ได้นะครับพอมีกิ่งพันธุ์แบ่งปันให้ไปปลูกอยู่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ